สวัสดีครับ วันนี้ก็มาตอบคำถามให้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ สอบถามมานะครับสอบถามมา พอดีเพื่อนๆสอบถามมาว่า ของ oppo อ่ะ มือถือของ oppo มันแบ่งจอยังไงอาจารย์ มันแบ่งจอยังไงนะครับ วันนี้ก็จะมาบอกวิธีการแล้วก็ เคล็ดลับ ว่ามันแบ่งจอยังไงให้นะครับ คือสอบถามมาก็ตอบให้แล้วนะ โอเคครับ เราไปดูกันเลยเนาะไปเลยครับ ก็มีเพื่อนๆสอบถามมาเยอะเหมือนกันนะครับ สอบถามหลายๆเรื่องเลยบางทีผมก็ไม่ได้ตอบ เพราะว่า มันหลายอย่างเนาะเราก็ไม่รู้เราก็ได้แต่บอกว่า ให้ไปดูแอปหรือคลิปเก่าๆของเรานะครับ ของผมนะครับ ไปดูคลิปเก่าๆของผมนะครับ ใช้เวลาหาดูคลิปเก่าๆของผมนิดหนึ่งนะครับ ผมก็ได้ทำไว้หลายๆคลิป ผมก็ได้แต่บอกอย่างนี้นะครับ ส่วน อันไหนที่ผม ตอบได้ที่สามารถที่จะทำให้ดูใหม่ได้ ผมก็ทำให้นะครับ เหมือนกับคลิปตัวนี้นะครับว่า oppo สามารถทำยังไงให้ดูได้2จอนะครับ โอเคนะครับมันเป็นบางตัวบางรุ่นนะครับโทรศัพท์บางตัวทำไม่ได้นะครับ บางตัวก็ทำได้นะครับ <coughs> แต่ oppo น่ะจะทำได้นะครับ โอเคเราไปทำมาเลยนะครับ สมมติว่านะครับ เพื่อนๆเล่น YouTube อยู่นะครับ ดู YouTube อยู่นะครับ ดู YouTube อยู่นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูก็แล้วกันว่าดูอะไร ดูนี้ก็แล้วกัน ดูเนี่ย ดูเป็นพวกสารคดีก็แล้วกันนะครับ เอาดูฟังเพลงก็ได้เนาะ จะได้โอเคหน่อย โอเค เดี๋ยวผมไปหาเพลงแป๊บหนึ่งนะครับ มีแต่การเมืองครับ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีเพลงเลย <laughs> เพลงไม่ค่อยมี มีแต่การเมืองนะครับ <coughs> รอแป๊บหนึ่งนะครับ กระโดดอยู่นะ ดูนี้ก็ได้
กว่าจะได้กาแฟแต่ละแก้วที่เราดื่มกันเนี่ยนะครับมันไม่ได้ผลิตกันง่ายๆนะฮะด้วยหลักการนะครับการเกษตรเชิงฟื้น
สมมติดูเพลงอยู่อย่างนี้นะครับ <coughs> เราดูเพลงอยู่อย่างเงี้ย เราดูเพลงอยู่อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย
ไหมไทยนี่คือนักร้องก็ซื้อเจ้าของในยุคลำโพงที่คนรู้จักก็คือ
เราดูเพลงอยู่อย่างนี้อยู่นะครับ เราจะทำยังไงนะครับถ้าสมมุติว่ามีไลน์เข้ามาหรือมี message เข้ามาเราจะทำยังไงให้ได้แบบ สองจอนะครับ ก็ เพื่อนๆเห็น3จุดนี้ไหมครับเห็น3จุดนี้ไหม3จุดนี้เพื่อนๆกดไปที่3จุดนี้นะครับ3จุดข้างล่างเนี่ย3จุดนี้นะครับเพื่อนๆกดไปที่3จุดนี้ แล้วทีเนี้ย ไอตัวข้างบนเนี่ยไม่ใช่3จุดในคลิปนะไม่ใช่3จุดในคลิปนะมันจะมี3จุดอีกก็3จุดอยู่เอ้า โทษทีนะครับโทษที <coughs> มันจะมี3จุดอยู่ข้างบนนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับมันมี3จุด2ที่นะ1ที่กับ2ที่เห็นไหม1ไอเอาที่ข้างบนนะครับ มี3จุดอยู่2ที่นะ เพราะนั้นเพื่อนๆกดไปที่3จุดอยู่ข้างบนนี้นะ กดเข้าไปเลยครับเนี่ย พอกดเข้ามาปุ๊บใช่ไหมครับมันก็จะบอกว่า หน้าจอแบ่งส่วน ไอแรกเนี่ยคือล็อก ไอที่2คือหน้าจอแบ่งส่วนไอที่3คือ ซ่อนเนื้อหาไอที่4คือจัดการนะครับ เราก็แตะไปตรงที่2นะครับ แบ่งจอนะครับ ตรงที่หน้าจอแบ่งส่วนนะครับ แตะเข้าไปนะครับ <coughs> มันก็จะมาอย่างนี้นะครับเพื่อนๆ ก็จะมาประมาณนี้ ทีนี้เพื่อนๆก็ เลื่อนหา สมมุติว่าเพื่อนๆจะเล่น Facebook นะครับ หรือเล่น LINE นะครับก็ได้หมดนะครับถ้าเล่น Facebook นะครับก็เข้าไปที่ Facebook ส่วนตัวนี้ก็ยังเล่นเหมือนเดิมนะครับ อย่างเงี้ย เล่นได้2จอเห็นไหมครับเพื่อนๆ ข้างบนก็เล่นได้ข้างล่างก็เล่นได้นะครับ เห็นไหมครับ ข้างบนก็เล่นนะครับ ข้างบนก็ยังเล่นเหมือนเดิมเห็นไหมครับ ข้างล่างก็เล่นเหมือนเดิมเห็นไหมครับเล่น2จอนะครับ ก็คือสามารถเล่นได้2จอ ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเล่นได้2จอนะครับ เล่นได้2จอ ก็คือถ้าเผื่อเพื่อนๆ
Kết nối nhà mình nhá.
จะเล่น
15M đến 2M là ủ.
จะเล่นอย่างอื่นเพื่อนๆก็แตะที่3ขีดนะครับ แล้วก็ ส่งออกนะครับแล้วก็เข้าไป หาดูไลน์ถ้าเพื่อนๆจะเล่นไลน์ ก็คือสามารถ เปลี่ยนอันเล่นได้นะครับแต่เข้าไปที่3ขีดนี่นะครับอย่างเงี้ย เห็นไหมครับเราจะเล่นไลน์เราดูไลน์เราดูอะไรเนี่ย ถ้าเผื่อเพื่อนๆจะไปที่ Message ก็จะประมาณเนี้ย ก็ไปที่ Message แต่อันนี้มันก็ยังเล่นเหมือนเดิมนะครับ อย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆก็คือ ถ้าจะเอาออกก็ออกไปอันนี้ก็ยังเล่นกลับมาเล่นได้เหมือนเดิมนะครับ กลับมาเล่นเหมือนเดิม อย่างเงี้ยนะครับ ก็คือ มาแนะนำหรือบอกวิธีการนะครับเพื่อนๆบอกวิธีการนะครับ ก็วิธีการเล่น2จอในเครื่องเดียวของ oppo นะครับเฉพาะของ oppo นะ ของตัวอื่นก็อาจจะมีนะครับของ แต่บางเครื่องเล่นไม่ได้นะครับบอกตรงๆออกตัวไว้ก่อนเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าเล่นทุกตัวนะ แต่เฉพาะของ oppo นะครับ โอเคนะครับก็ เอาคลิปดีๆนำมาฝาก เอาความรู้ดีๆนำมาฝากเพื่อนๆนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอบพระคุณครับ